สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนาก็จะเอาบรรยากาศที่ร้านนะคะ ไม่ว่าจะการเตรียมอาหารหรือว่า ลูกค้านะคะที่เข้ามาทานนะคะ ก็คลิปครั้งแรกคลิปในการทำ ประจำวันนะคะ ปกติแล้วก็ไม่อยากทำแต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มแบบ YouTube กับ Facebook ก็เริ่มเตือนมาแล้วว่านาไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเนี่ย นาก็จะโดนตัด รายได้นะคะ ดังนั้นก็พยายามกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจียดเวลา <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างลำบากเนาะ เพราะว่ากว่าจะเตรียมของตั้งกล้องอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้โฟกัสตรงไหนเป็นจุดๆนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ นา จะทำกับข้าวลงใน Easy Cooking by สุมิตา แล้วก็สาวสวีทพาเพลินเนี่ย นาก็จะลงในบรรยากาศของในร้านแต่ละวันนะคะ วันนี้ก็ถ่ายได้แค่เท่าที่ถ่ายเท่านั้นนะคะ วันนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะเลย วันนี้นะคะ นาถึงร้านก็ประมาณ 9 โมงกว่าเกือบ 10 โมงแล้วนะคะ ปกติแล้วนาจะให้ถึงร้านก่อน 10 โมง เพราะว่านาจะเตรียมของ 1 ชั่วโมงก่อนที่จะเปิดร้านตอน 11 โมงนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะหัวฟูนิดนึง เพราะว่าลูกค้าสั่งซูชิมาด้วยนะคะ ทำกับข้าวนะคะนาก็จะเตรียมนาจะมีแกงมัสมั่นแกงแดงนะคะ แล้วแต่ที่แบบว่าแต่ละวันนาจะเตรียมเมนูไว้สมมุติว่าแต่ละวันหมดไปเนี่ย ตอนเย็นนาก็จะมาเตรียมเมนูแล้วว่า พรุ่งนี้นาจะทำอะไรนาจะไม่ได้ทำ plan ไว้แบบ วันนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ นาจะทำเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนเมนูทุกวันนะคะ หลังจากที่เปิดร้านมาได้เดือนกว่านะคะ เกือบจะเดือนครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีนะคะ ลูกค้านาส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นต่างชาติก็เป็นคนในพื้นที่ที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากคนไทยจะน้อยมากๆ ถ้าคนไทยมาก็จะสั่งอาหารแบบรสจัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นาก็ดีใจมากๆที่ยังมีคนไทยแวะเวียนมานะคะ แล้วก็เอเชียนะคะ จะมีจีนเวียดนาม อินโดนีเซียก็จะแวะมาฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยก็จะแวะมาเรื่อยๆนะคะ ก็ พยายามที่จะทำให้ไม่เบื่อหน่ายเนาะ เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาจะเตรียมของเนี่ยนา มาถึงก่อน 10 โมงหรือว่า 10 โมงเนี่ยนาจะอันดับแรกเลยก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็เตรียมตัวนะคะ นาก็จะไปหุงข้าวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวซูชิข้าวอะไรนะคะ ส่วนข้าวผัดนะคะ นาจะใช้วิธีการนึ่งนะคะ นาจะนึ่งไว้เลย นาจะใช้นึ่งวันหนึ่งนานึ่งครั้งหนึ่งอ่ะนาจะใช้อยู่ 3 วันนะคะ นาจะเผื่อไว้เลยเพราะว่านาจะได้ไม่นึ่งบ่อยๆใส่ตู้เย็นไว้ข้าวมันก็อยู่ได้นะคะ ใช้เวลา 3 วัน วันนี้เมนูวันนี้นะคะจะมีแกงแดงแล้วก็มัสมั่นแล้วก็ผัดขิงนะคะ ผัดขิงเนี่ยหลายๆคน ฝรั่งหลายๆคนยังไม่รู้จักนะคะ แต่ว่านาก็พยายามให้ตักให้ชิมก่อน แล้วทุกคนก็แบบโอเคโอเคฉันเอาอันนี้ เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นขิงแล้วมันจะต้องเผ็ด มันจะต้องเผ็ดแน่ๆเลย มันจะต้องรสชาติมันไม่น่ากินแน่ๆนะก็เลยให้ชิมก่อน สรุปแล้วก็คือชอบนะครับ ของทุกอย่างนาจะเตรียมไว้นอกจากเป็นแกง แกงเนี่ยนาจะเตรียมไว้ครั้งละ 6ที่ ครั้งละ 6 ที่นี่คือพอหมดนาก็จะมาทำใหม่ เพราะว่า นาไม่อยากทำไว้เยอะ เพราะว่าถ้าทำไว้เยอะมันจะเหลือนะคะ เหลือเราก็ไม่อยากเอามาขายแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเป็นผัดๆเนี่ยนาจะทำไว้อย่างละ4ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหรืออะไรก็ตามสั่งทำไว้อย่างละ4ที่ลูกค้าก็จะรอเวลาของหมดนะลูกค้าก็จะรอวันนึงนาจะทำประมาณ 6-7 เมนูนะคะ รวมของทอดด้วย ดังนั้นมันก็จะพอบางครั้งนาก็ต้องทำ 3-4 รอบอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งก็คือแบบบางทีมันหมดอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะสั่งอย่างอื่นเป็นในเมนูไปนะคะ เห็นแต่ละเมนูแล้วมันไม่ได้แบบ คือต้องบอกว่าถ้าเป็นแกงแดงบ้านเราก็จะใส่ผักแค่ไม่กี่ชนิด แต่ที่นี่จะบอกว่าลูกค้าต้องการกินผักเรียกร้องการ คือขอผักลงไปเยอะๆ อย่างมัสมั่นอ่ะปกตินะเราจะใส่แค่ มันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วก็หอมใหญ่ใช่ไหมแต่ที่นี่นะคะ ลูกค้าก็ขอให้ใส่ผักเพิ่มได้ไหม ขอแบบมีผักหน่อยอะไรเงี้ยมันดูแบบมันกินไม่ค่อยแบบ เขาชอบผักอ่ะ เอาง่ายๆคืออย่าง ชอบผักเนาะนาก็จะ ทำผักให้เยอะหน่อยนะคะ ส่วนนะคะนาจะทำอย่างเงี้ยเห็นไหมคะซอสผัดเนี่ยนาจะทำไว้เลยนะคะ เดี๋ยววันไหนนะคะนาจะ มาทำรีวิวซอสผัดนะคะ ไม่หวงนะคะ ซอสผัดใครเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะทำง่ายมากๆทำซอสผัดทิ้งไว้ เวลาที่ ตอนนี้นาก็จะมีคนมาช่วยงานนะคะ ดังนั้น เวลานาออกไปจัดงานเนี่ยก็จะมีคนทำที่ร้านให้ นาก็จะทำซอสผัดไว้หรือว่าทำแกงสำเร็จไว้ให้ในวันไหนที่นาจะไปนะคะ ปกติแล้วนาจะไม่ทำไว้ จะทำเฉพาะวันที่นาจะต้องไปจัดงานข้างนอกเท่านั้นนะคะ นาก็จะมีเพื่อนหรือว่ามีพี่ๆมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่นาก็ เขาเรียกว่าทำถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ดังนั้น ก็ไม่อยากให้มีคำครหานะคะ เพราะว่าเราเปิดร้านแล้ว ทุกอย่างทำถูกต้องตามกฎหมายนาจะถามก่อนว่าใครจะทำแบบไหน ใครอยากได้แบบไหน จะเอากี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นาก็จ้างอยู่2คนนะคะ คนละ 20 บ้าง 40 บ้าง บางคนก็จะตีไป อย่างเราบอกว่า 20% บางทีอาจจะทำเพิ่มเป็น 40% อย่างนี้นะคะ นาไม่สามารถจ้างคนเดียว 100% ได้ เพราะว่าเวลาไม่สบายหรืออะไรมาเนี่ย นาจะหาคนยาก ดังนั้นนาจะมี standby อยู่2คนนะคะ คนหนึ่ง 40 บ้าง 20 บ้างแล้วแต่บางโอกาสก็จะได้ 60-80% ยิ่งถ้าเกิดว่าต้องออกไปงานข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีผัดซีอิ๊วด้วยลืมบอกมีผัดซีอิ๊วผัดหมี่เหลืองนะคะ ก็จะมีปอเปี๊ยะมีไก่สะเต๊ะแล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอด แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง วันไหนที่แบบนาทันนะคะ ก็จะทำซูชิด้วยนะคะ ส่วนมากแล้วลูกค้าก็จะโทรมาจอง เสร็จแล้วเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าคนแรกก็มาก็คือตัวป่วนนั่นเองนะคะ มาจะนางจะบินกลับไทยกันแล้วนางก็มานะคะ ส่วนลูกค้านะคะก็จะมาเป็นลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่แรก ๆ ก็มาแบบว่าไม่แบบคือมาลองดูครั้งแรกนะคะ พอลองแล้วถูกใจก็จะกลับมาอีกแล้วก็จะพาเพื่อนๆมานะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันลูกค้าก็ จะเยอะนะคะหมดของหมดตั้งแต่ยังไม่บ่ายโมงก็ต้องทำเพิ่มอีกนะคะ ในบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมาบางคนก็เข้าใจนะคะ บางคนต้องทำรอบางคนเขาก็แบบเฮ้ยฉันต้องรีบเขาต้องถามว่าโต๊ะ อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกครั้งเวลาลูกค้ามาหรือว่าลูกค้าต้องรอนานจะถามลูกค้าก่อนว่าเธอรอได้ไหมถ้าเธอรอได้ ฉันก็ทำให้ถ้ารอไม่ได้ก็ต้องขอโทษนะคะ ไว้โอกาสหน้าแล้วลูกค้าก็จะเยอะมากๆรอแบบ จังหวะที่แบบว่า เวลามาแบบนี้ทำคนเดียวนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยนาพยายามที่จะทำคนเดียวไม่ทำ คือไม่รับคน เพราะว่านาก็อยากทำงานแล้วให้มีเงินเดือนเป็นของตัวเองด้วยไม่ใช่แบบไปจ้างคนหมดนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยจะมีแค่2วันที่แบบต้องมีคนช่วย เพราะว่าลูกค้าจะเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นยังไงก็ต้องมีคนช่วยค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้พักมือเลย คนก็จะมาเรื่อยๆจนถึงประมาณเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็คือตั้งแต่มีปิ่นโตเนี่ยลูกค้าก็จะแบบว่าชอบปิ่นโตมาก ลูกค้าก็แต่ว่านาก็เหมือนแบบ ต้องให้มีมัดจำนะคะ ปิ่นโตเนี่ยต้องมีมัดจำ25 ฟรังก์ก็ตกประมาณ 900 800-900 บาทนะคะ มัดจำถ้าเกิดเอาปิ่น